สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับพบกับคุณครูหยกนะในวันนี้ นะ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายกิจกรรมที่เราต้องทำกันในสัปดาห์นี้นะครับ นั่นก็คือ ใบกิจกรรมของเรานี่แหละใช่ไหม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไป ดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูจะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในกิจกรรมตัวไหนไปเลยครับ ตัวแรกนะครับ กิจกรรมของเรานะครับมีชื่อกิจกรรมว่าคำนวณอย่างไรนะโดยกิจกรรมนี้ให้ทำในวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2565 ปีใหม่แล้วนะครับ โดยมีสถานการณ์ปัญหาอยู่ว่า นะ นี่เลย สถานการณ์ปัญหานะครับเด็กๆก็จะเห็นอะไรเด็กๆจะเห็นรูปภาพรูปนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งรูปภาพรูปนี้เด็กๆดูดีๆในใบกิจกรรมของเรา ในใบกิจกรรมของเราใบนี้ครับ นะในใบนี้นะ เด็กๆจะเห็นรูปภาพที่อยู่ตรงไหน ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เด็กๆทำอะไร มาดูกันเลยดีกว่านะครับ สถานการณ์ปัญหาเด็กๆลองดูซิในรูปภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยหรือรูปภาพที่อยู่บนใบงานของพวกเราเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไง นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน7คนใช่ไหมมีเด็กอยู่ทั้งหมด7คนพวกเขาทำอะไรกัน พวกเขาทำอะไรกันคิดว่าพวกเขาทำอะไร กินขนมใช่ไหมน่ะมีเห็นมีขนมอะไรด้วยน่ะ มีส้มด้วยมีสตรอเบอรี่ด้วยและเด็กๆเห็นบนหัวคุณครูไหมมีอะไร เฮ้ยมันมีดินสอหรือเปล่าหรืออะไรเด็กๆเห็นเป็นอะไร น่าจะดินสอนะครับและมีเด็กอยู่7คนเขาอาจจะวิ่งเล่นกันก็ได้นะครับอาจจะเที่ยวเล่นกันอาจจะ กำลังพูดคุยกันแบบนี้แล้วก็มีสิ่งของหลายๆอย่างอยู่วางอยู่บนโต๊ะนะครับ ให้เด็กๆนั้นทำอะไร ให้เด็กๆลองอ่านคำสั่งไปพร้อมๆกันสิ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีการหาคำตอบ จากสถานการณ์ปัญหาต่อไปนี้นะครับซึ่งท่านในใบงานเด็กๆจะเห็นสถานการณ์ปัญหาแล้วแหละเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาดูว่าสถานการณ์ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ฟืบ สถานการณ์ปัญหาแรกนะครับอ่านดูหน้าจอบอกว่า จานแต่ละใบมีสตรอเบอรี่อยู่8ผล ถ้ามีจาน3ใบจะมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่ เอ๊ะ สถานการณ์ปัญหาเนี้ยถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ รูปภาพตั้งแต่ หน้าแรกเมื่อกี้ใช่ไหม เราจะเห็นว่ามันเป็น แบบนี้ เด็กๆลองเอาไปดูซิสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนและมันมีจานอยู่3ใบนะอยู่ตรงไหนในรูปภาพนี้ เมื่อเด็กๆเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเด็กๆลองดูซิว่าในสถานการณ์ปัญหาเนี่ยเด็กๆจะสร้างประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรและมีวิธีการหาคำตอบได้ยังไง นะครับ นะ โดยเฮ้ยมันมีเด็ก2คนเขาคุยกันว่าคนแรกก็บอกว่า พวกเรารู้อะไรมาบ้าง นะพวกเรารู้อะไรมาบ้าง และเด็กผู้หญิงเลยบอกว่า แล้วเราต้องรู้อะไร เด็กๆลองคิดดูสิว่า เราน่ะเคยเรียนรู้ในเรื่องอะไรมาบ้าง แล้วเราจะนำเอาความรู้ที่เราเคยเรียนมาเนี่ย มา ตอบปัญหาของคุณครูได้ว่ายังไงนะครับมี2การตอบนะ1คือให้เด็กๆตอบว่าจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง2ให้นักเรียนหา คำตอบโดยการแสดงวิธีคิดหรือแสดงแนวคิดของตัวเองลงในใบกิจกรรมโอเคนะครับ สถานการณ์ปัญหาแรกผ่านแล้วนะต่อไปมาดูสถานการณ์ปัญหาที่2สถานการณ์ปัญหาที่2เนี่ยเขาบอกว่าในกล่องเนี่ยมีโดนัทอยู่9ชิ้น ถ้ากินไป7ชิ้นเนี่ย จะเหลือโดนัทอยู่เท่าไหร่ นะครับ อัญเชิญรูปภาพก่อน มีรูปภาพเหมือนเดิมนะครับไหนเด็กๆหาโดนัทสิ หาโดนัทที่อยู่ในกล่องสิมีหรือเปล่า ถ้าเด็กๆมองเห็นนะคุณครูก็จะมองเห็นไอ้โดนัทอยู่ตรงนั้นนี่นา ให้เด็กมองเห็นโดนัทนะครับเด็กๆลองจินตนาการดูซิว่า มันมีอยู่9ชิ้นมีอยู่9ชิ้นจริงไหมลองนะลองดูซินะ แล้วถ้ากินไป7ชิ้นเนี่ยมันจะเหลือโดนัทอยู่เท่าไหร่ นะครับเด็กๆลองดูซิว่า มีอยู่9กินไป7จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในการหาคำตอบได้เป็นยังไง นะครับ ถ้าเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วเด็กๆก็ลองคำนวณหา โดนัทที่เหลือดูว่ามันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ โอเคนะนี่คือสถานการณ์ปัญหาที่2นะครับ เริ่มทำได้แล้วคุณครูเชื่อแบบนั้นนะครับ สถานการณ์ปัญหาที่3ครับในสถานการณ์ปัญหาที่3นะครับในตะกร้ามีส้มอยู่9ผล และอยู่ในจานอีก4ผลคำถามคือมีส้มทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเฮ้ยมันมีส้มกับจานเด็กๆจะหาคำตอบได้ยังไง นะเด็กๆก็ ย้อนกลับไปดูที่อะไร ย้อนกลับไปดูที่รูปภาพรูปนี้ใช่ไหมครับเด็กๆจะเห็นว่าเฮ้ย มันมีส้มนะส้มที่อยู่ในตะกร้าแล้วก็ส้มที่อยู่ในจานนะครับและถ้าคุณครูถามว่ามีส้มทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเด็กๆจะเอาส้มที่อยู่ในจานกับส้มที่อยู่ในตะกร้าน่ะมาทำอะไรกัน นะครับเด็กๆลองคิดดูซิว่าถ้าอยากรู้จำนวนส้มทั้งหมดน่ะเด็กๆจะต้องทำอย่างไร นะครับให้เด็กๆคิดออกแล้วให้เด็กๆลองเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับแล้วก็หาคำตอบให้คุณครูดูแสดงวิธีคิดด้วยว่าเราคิดยังไง โอเคนะในเรื่องนี้ไม่น่าจะยากนะเด็กๆโรงเรียนบ้านเป็ดเนี่ยน่าจะทำได้เกือบทุกคน นะครับ ต่อไป ในสถานการณ์ปัญหาที่4ครับสถานการณ์ปัญหาสุดท้ายนะครับให้เด็กๆแต่ละคนน่ะได้เป็นยังไง เด็กๆแต่ละคนเนี่ยได้รับดินสอคนละ3แท่ง จะต้องใช้ดินสอทั้งหมดเท่าไหร่ เพื่อจะแจกเด็กกี่คน เด็ก7คนถามว่าเด็ก7คนอยู่ไหน เด็ก7คนอยู่ไหน อยู่นี่เด็ก7คนอยู่นี่นะครับจากเริ่มต้นเลยใช่ไหมที่คุณครูลองให้เด็กๆลองหาดูว่าอะไรที่อยู่ในรูปภาพนี้เด็กๆจะเห็นกล่องดินสอกล่องสีอะไร กล่องสีเขียวนะใช่ไหม และจะมีเด็กอยู่ กี่คนลองดู มีเด็ก7คนหรือเปล่า เขาบอกว่าเด็ก7คนนี้ จะได้ดินสอคนละ3แท่ง นะครับจะต้องใช้ดินสอทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อจะแจกเด็กทั้งหมด7คนเนี่ย นะให้เด็กๆลองหาดูซิว่าจะต้องใช้ดินสอเท่าไหร่เพื่อแจกเด็ก7คนคนละ3แท่งเนี่ย นะครับถ้าเด็กๆรู้แล้วเด็กๆลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ในการหาคำตอบดูซิ นะเมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็อย่าลืมอะไรอย่าลืมหาคำตอบแสดงวิธีคิดให้คุณครูดูด้วยว่าพวกเราน่ะคิดกันยังไง โอเคนะครับ นะเห็นไหมเนี่ยมีอยู่4สถานการณ์ปัญหาให้เด็กๆลอง คิดแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในใบกิจกรรมนะครับ ดู สำหรับกิจกรรมในวันที่ 11 มกราคมนะครับให้เด็กๆทำอะไร อันนี้คือแบบทดสอบเก็บคะแนนนะเก็บคะแนนอะไรเก็บคะแนนดูว่าเด็กๆเนี่ยที่พวกเราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเด็กๆจะ แก้ปัญหาการคูณของพวกเราได้หรือเปล่านะครับโดยแผ่นแรกแผ่นเนี้ยนี่แผ่นสีเหลืองๆอะไรเนี่ย ให้เด็กๆลองเขียนคำตอบดูซิว่า ผลคูณของการคูณดังต่อไปเนี้ยมีคำตอบเป็นเท่าไหร่ นะครับตั้งแต่อะไรตั้งแต่6คูณ2 8คูณ3 7คูณ1 1คูณ2 6คูณ7แบบเนี้ยไปจนถึงข้อที่24 8คูณ1ว่ามันมีคำตอบเป็นเท่าไหร่ และทีเนี้ยเอ้ย ไม่รู้ว่าจะหาคำตอบยังไงทำอะไรทำยังไง นักเรียนสามารถ เปิดตารางการคูณหรือเปิดแม่สูตรคูณดูได้นะครับสำหรับ กิจกรรมใบนี้แต่ใบที่2ใบที่2ใบนั้นอ่ะใบนั้นอ่ะ เดี๋ยวหา มานี่กัน ฟืบเปลี่ยนที่แป๊บนึง สำหรับใบที่2ใบนี้นะครับให้เด็กทำอะไร ให้เด็กๆทำอะไรอ่ะ ให้เด็กลองคิดดูสิว่าเอ้ย เราน่ะ จะแก้ปัญหาโจทย์ปัญหานี้ได้อย่างไรมีโจทย์ปัญหาอยู่2โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหาแรกเขาบอกว่าในแต่ละกล่องมีโดนัทอยู่6ชิ้นถ้ามี4กล่อง จะเป็นโดนัททั้งหมดเท่าไหร่ นะครับจะมีโดนัททั้งหมดเท่าไหร่อันนี้ง่ายมากเลยซึ่งพวกเราเคยเจอมาแล้ว นะครับ ลองทำดูประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เขียนแนวคิดนะครับข้อ2ให้เด็กๆเนี่ย บอกว่า เด็กแต่ละคนได้รับกระดุมแม่เหล็ก7ชิ้น ถ้ามีเด็กไปอยู่8คน จะต้องใช้ กระดุมแม่เหล็กเท่าไหร่ นะครับ เด็กแต่ละคนได้รับกระดุมแม่เหล็ก7ชิ้น ย้ำคำว่าแต่ละคนนะแต่ละคนได้รับนี่เป็นยังไง นะครับ เด็กแต่ละคนได้รับนี่เป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็ต้องไปดูที่ไหน เราก็ต้องไปดูว่า อยู่นี่ นี่เลย เด็กแต่ละคน ได้รับกระดุม7ชิ้นใช่ไหมครับ ถ้ามีเด็กอยู่8คน จะต้องแจกกระดุมแม่เหล็กเท่าไหร่ นะอันนี้ให้เด็กๆลอง ฝึกทำ นะครับ ย้ำว่า2แผ่นนี้เก็บคะแนนนะให้เด็กๆลองทำด้วยตนเองนะครับ นะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับพบกันอีกทีวันพุธพร้อมกับ เด็กๆทุกคนต้องมารับใบกิจกรรมด้วยตนเองเพราะคุณครูจะให้เด็กๆท่องสูตรคูณดูด้วยว่าเราท่องสูตรคูณได้หรือเปล่า สามารถบวกลบเลขได้หรือเปล่านะครับ เจอกันวันพุธที่โรงเรียนครับสวัสดีครับ